สวัสดีครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่เราไปเมกาพลาซ่ามานะครับ แล้วก็ไปสำเพ็งนะครับ แล้วไปกินบะหมี่จับกังมานะครับ เมื่อ EP ที่แล้ว มาต่อที่ EP นี้ครับ ที่เราเคยบอกไว้นะครับ ว่าเราจะไป วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ทางด้านหน้านะครับ คือวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ MRT บางไผ่นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปวัดปากน้ำภาษีเจริญกันนะครับ
Okay.
ไปครับ เดี๋ยวเรา ลงจาก MRT บางไผ่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปวัดภาษีเจริญกันนะครับผม อะไรครับผม ตอนนี้เรามาถึงทางเข้าหน้า วัดปากน้ำภาษีเจริญแล้วนะครับผม นี่ครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม พอเดินเข้ามาด้านในนะครับ เลี้ยวซ้ายทางด้านนี้ครับ ทางด้านนี้ครับ จะเป็น จุดที่เข้าไปกราบนะครับ กราบหลวงพ่อสดนะครับ นี่ครับเข้ามาทางด้านในนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปกราบหลวงพ่อสดกันนะครับ อะไรครับ ทางด้านหน้านะครับ ทางด้านหน้าจะมี รูปเหมือน ของหลวงพ่อสดประดิษฐานอยู่นะครับ อยู่ทางด้านหน้าครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมนะครับ นี่ครับทางด้านนี้นะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนทางด้านนี้นะครับ ผม บูชาดอกไม้ธูปเทียนทางด้านนี้นะครับ แล้วก็มากราบหลวงพ่อสด ทางด้านนี้ครับผม นี่เลยครับ หลวงพ่อสดนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ พอเราเดินถัดมาจากทางด้านหลังนะครับ ที่เรากราบหลวงพ่อสดแล้วนะครับ ทางด้านหลังจะมีที่เช่าวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อสดนะครับ พาไปชมกันนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นที่เช่าวัตถุมงคลนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นเข็มกลัดนะครับ เป็นรูปถ่ายของหลวงพ่อสดนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปชมที่อื่นต่อครับในวัดครับ พอเราเดินมาทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่ขายวัตถุมงคลนะครับ จะมีน้ำตกด้วยนะครับ จะมีน้ำตกนะครับ มีที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ มีน้ำดื่มบริการนะครับ มีที่ขายอาหารปลานะครับ ผม นี่นะครับ เดินมาจากทางด้านโน้นนะครับ ทางด้านโน้นนะครับ ที่ ไหว้หลวงพ่อสดแล้วนะครับ เดินผ่านมาทางด้านหลังนะครับ จะมีน้ำตกนะครับเอาละครับ หลังจากที่เราไปกราบหลวงพ่อสดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไป พระองค์ใหญ่กันนะครับ ผม เดี๋ยวเราไปชมพระองค์ใหญ่กันนะครับ ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ไปครับ เดินตรงเข้าไปทางด้านในนะครับ ผม มีร้านขายของด้วยนะครับ
ส่วนสมเด็จพระ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมพระองค์ใหญ่กันนะครับ อยู่ทางด้านนี้ครับผม ไปครับ นี่นะครับ เดินมาถึงแล้วนะครับ ผมพระองค์ใหญ่เลยครับ เดี๋ยวไปดูทางด้านหน้ากันดีกว่าครับผม อยู่คู่กับพระมหาเจดีย์เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูพระองค์ใหญ่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปทางด้านบนครับ เดี๋ยวไปดูพระมหาเจดีย์กันด้วยนะครับผม นี่แหละครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ทางด้านหน้าแล้วนะครับผม พระพุทธธรรมกายเทพมงคลนะครับผม สวยงามมากเลยครับผม นี่ครับ สวยงามมากเลยครับผม องค์ใหญ่มากเลยนะครับ ตั้งอยู่ใจกลางพระ วัดปากน้ำภาษีเจริญเลยนะครับผม พระพุทธธรรมกายเทพมงคลนะครับ อะไรครับ ตอนนี้เราไหว้พระองค์ใหญ่เสร็จแล้วนะครับ ไปดูพระองค์ใหญ่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับจะ เข้าไปในพระมหาเจดีย์นะครับ ชื่อว่า พระมหาเจดีย์มหา รัชมงคลนะครับ นี่นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทางด้านในกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทางด้านในกันนะครับ เข้ามาทางด้านในนะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อชั้น2นะครับ ทางด้านในก็จะเป็นที่เก็บ ของต่างๆนะครับ ของโบราณนะครับ นาฬิกาเก่าๆนะครับ พระ สมัยก่อนนะครับ เก่ามากครับผม มีแต่พระนะครับ พระเก่าๆนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆครับผม อะไรครับ พอเราเดินมาขึ้นมาถึงชั้นนี้นะครับ เจอกับ พระมหาเจดีย์นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ อะไรครับ ภายในก็ จะประมาณนี้นะครับในพระมหาเจดีย์นะครับ อะไรครับเดี๋ยวต่อไปเรา จะไป วัดประดู่ฉิมพีกันนะครับเดี๋ยวเดินไปวัดประดู่ฉิมพีกันนะครับ อยู่ติดกับวัดปากน้ำเลยนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวเราไปวัดประดู่กันต่อนะครับ อะไรครับ พอเรา เดินออกมาจากวัดนะครับ ข้ามสะพานนะครับ ข้ามสะพานมานะครับ จะเป็นทางเชื่อมไป วัดประดู่ฉิมพีได้นะครับ จากวัดปากน้ำนะครับ เดินไม่ไกลนะครับ เดินข้ามสะพานนะครับสองสะพาน แล้วเข้าซอยไปนะครับจะไปเจอวัดประดู่ฉิมพีแล้วนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราเดินไปกันครับผม นี่นะครับผม เดินข้ามสะพานเลยครับ เดินไม่ไกลนะครับ แต่ก็ไม่ใกล้นะครับประมาณหนึ่งครับ เดินเลี้ยวไปนะครับผม แล้วเดี๋ยวก็จะไปออกวัดประดู่ฉิมพีแล้วครับ นี่ครับผม เดินเข้ามาในซอยนี้นะครับ ทางด้านหน้านี้ก็จะเป็นวัดประดู่ฉิมพีแล้วครับผม อะไรครับนี่ครับ เรามาถึงแล้วนะครับผม วัดประดู่ฉิมพีนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงปู่โต๊ะกันนะครับผม วัดประดู่ฉิมพีนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงปู่โต๊ะกันครับผมขึ้นไปทางด้านบนกันครับ นี่ครับ ขึ้นมาทางด้านบนนะครับด้านบนวิหารนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นที่เช่า ที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับไม่ใช่ที่เช่า เราก็มาเจอกับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ครับภายในวิหารนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับ คนก็มากราบไหว้ท่านเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในใกล้ๆกันดีกว่าครับ นี่ครับผม ถึงแล้วนะครับผม หลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ เกจิอาจารย์ชื่อดังเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยว ขอ กราบท่านแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ่ายดูต่อนะครับ
อะไรครับ หลังจากที่เราได้ไปกราบหลวงปู่โต๊ะแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะกันบ้างครับผม ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทางด้านโน้นครับผมหลวงปู่โต๊ะ จะมีวัตถุมงคลหลายรุ่นเลยนะครับ นี่ครับ ที่บูชาวัตถุมงคลนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ พอเข้ามาด้านในนะครับ คนก็เยอะเลยนะครับ คนเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่ามีวัตถุมงคลอะไรบ้างนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ที่เห็นตรงนี้จะเป็นรูปเหมือนนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ ทางนี้จะเป็นเหรียญนะครับ พระปิดตานะครับ ทางนี้จะค่อนข้างมีราคาสูงนิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่หลวงปู่โต๊ะนี่จะเป็นพระปิดตานะครับที่ขึ้นชื่อนะครับ มีหลายราคานะครับ ทั้งองค์ละพันนะครับ องค์ละ700 300 250 มีเยอะเลยนะครับ
เอาละครับผม วัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ได้มากราบหลวงปู่โต๊ะแล้วนะครับผม ได้มาดูวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะแล้วนะครับผม โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามมาให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาทั้ง2 EP นะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยให้ด้วยนะครับ คลิปนี้วันนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไปพบกันใหม่ทริปหน้านะครับ ผมจะไปที่ไหนนะครับ ติดตามรับชมให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ